สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับผม วันนี้มีอ่า เอฟ ซี ขอมาอาจารย์ครับ ผมอยาก ฟังตัวอย่างของคนที่อ่า โฮมบุญ บอกบุญชาวบ้าน แล้วก็ให้คนมาโฮมบุญนะครับ แล้วก็เอาเงินเนี้ยไปทำบุญกับวัดครับอาจารย์ อาจารย์พอยกตัวอย่างครับให้ฟังหน่อยนะครับว่าจะมีผลดีผลเสียยังไง อาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์ ไม่ได้นึกนาน เพราะว่ามีเยอะมากนะครับ มีเยอะมากแต่แต่ใจเย็นนะครับ มีวิธีแก้ใจเย็นนะ ฟังอาจารย์นะครับ คือทุกคนไม่ได้มีคนไม่มีคนขาวบริสุทธิ์ อย่าไปหาว่าคนนี้บาปคนนู้น คือบางทีก็อาจจะไม่รู้ เขาอาจจะไม่รู้นะครับ แต่มันมีวิธีแก้ฟังอาจารย์ให้จบนะนะครับ เมื่อประมาณหกปีที่แล้วนะครับ ตอนที่อาจารย์สร้างวัดใหม่ๆ คือหกปีที่แล้วเนี่ยมันกำลังช่วงอยู่แบบ เขาเรียกอะไรฉลองอุโบสถ ฉลองอุโบสถก็โอ้ยแบบทุกคนช่วยกันแจกบอกบุญกัน คนมาร้อยพ่อพันแม่นะครับ มาสามาทุกสารทิศนะครับ มาทุกสารทิศเลยนะครับ ก็มีคนหนึ่งคือทำงานออฟฟิศนะครับทำงานออฟฟิศอ่าเป็น โรงพยาบาลเอกชน เอ้ยเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลดิโรงพยาบาลรัฐบาลโทษทีครับ แห่งหนึ่งนะครับ ก็โฮมบุญกับอาจารย์มานะครับ กับอาจารย์มาแล้วก็ได้เงินประมาณ ถ้าอาจารย์จะไม่ผิดนะหมื่นกว่าบาทเนี่ยถ้าอาจารย์จะไม่ผิดนะ เรื่องนี้ก็หายไปนานเลยนะคือทำบุญกับอาจารย์อนุโมทนาสาธุอาจารย์ก็เขียนใบโฮมบุญให้นะครับ เขียนใบโฮมบุญให้นะครับ เขาเรียกว่ารวมยอดกัน เขาก็แจ้งชื่ออาจารย์มาอาจารย์ก็เขียนไปอาจารย์ก็ไม่มีอะไรนะครับ ให้ให้ทางเจ้าอาวาสท่านเซ็นให้ตึ๊ด ปรากฏว่า อ่าคนเนี้ยที่เป็นต้นศรัทธาเนี่ย มาเจออาจารย์ทีเมื่อเมื่อสองสามปีที่แล้วเนี่ยเมื่อประมาณสองสามปีที่แล้วนี่นะครับ แล้วเขาก็ แกเป็นโรคซึมเศร้าแกเป็นโรคซึมเศร้าแกแกเครียดกับหนี้ แกขอ early ก่อนนะครับขอ early ก่อนหนึ่งปีแกคือแกเครียดมาก take ยาแล้วแกก็มารักษาตัว ลูกน้องที่โรงพยาบาลเนี่ยพาแกมาดูดวงกับอาจารย์ที่บ้านบางนานะครับ แล้วก็ เป็นห่วงลูกเป็นห่วงลูกพี่ หนี้เยอะมาก อย่าถามว่ากี่แสนต้องถามว่ากี่ล้าน หนี้หัวโตมากหนี้พันผูกเยอะมาก พันเยอะจน คือคือ อาจารย์ก็น่าเห็นใจแกนะเอ้ยคือแกก็คือเป็นคนบอกบุญให้กับทางวัดอะนะครับ แล้วทางวัดก็ออกใบอนุโมทนาบุญให้ อาจารย์ก็สงสารแกเอ้ยเป็นอะไร เขาบอกว่าอ่า แกก็ซึมซึมแบบพูดจาเลยเลยลูกน้องก็เลยบอก คือเล่าให้ฟังเลยนะครับ มาเล่าให้ฟังเลยว่า ลูกน้องในในวอร์ดนะครับในในแผนกอ่ะคือ อ่าหลอกให้แกเซ็นค้ำ นะครับเพื่อกู้เงินแล้วก็ไปเมืองนอกแล้วออกไปเลยออกไปเลยอ่ะ ออกไปเลยก็ไม่กลับมาอยู่ประมาณสามคนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ สามคนแล้วก็มีลูกน้อง ที่บรรจุนี่ก็ คืออาจารย์อาจารย์ไม่ไม่มั่นใจวงเงินนะครับแต่อาจารย์รู้ว่าเงินเดือนแกเนี่ยประมาณ อ่า สี่แปดเนี่ยน่าจะสี่หมื่นห้าหมื่นเนี่ยนะประมาณห้าหมื่นเนี่ยแหละ แกเหลือเงินแกเหลือเงินอยู่ประมาณหกพันบาทอ่ะ คืออย่างอย่างล่าสุดเคสสุดท้ายที่แกเครียดมากคือลูกน้องรักเลยนะ ก็คือให้แกเซ็นค้ำอ่ารถรถให้ อีสุแคฟโฟแล้วก็ ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย แต่เวลาเขาหักเนี่ยเขา อาจารย์งงกับระบบการกู้ยืมมากเขาหักกับคนค้ำอ่ะ เขาไม่ได้ตามคนกู้นะครับเขาหักคนค้ำอาจารย์งงเขามากเขาก็เครียดง้อย แกซีแปดอ่ะ แกซีแปดก่อนเกษียณแกเหลือเงินอยู่ประมาณ หลักพันนะฮะหลักพันจากเงินเดือนห้าหมื่นน่าสงสารมากเลยนะไม่รู้หักอะไรลงตรงนาง คือก่อนก่อนที่แกจะ early เนี่ยแกตัดสินใจ ให้ลูกสาวอ่ะแต่งงาน แต่งงานกับ ปั๊มแก๊ส ในจังหวัด ซึ่งดูท่าว่า จะมีตังค์จะมีรายได้ แต่กลับกลายว่าคือแต่งปั๊บเนี่ย แต่งปั๊บเนี่ย ผู้ชายอ่ะลูกเขยอ่ะก็เป็นคนติดการพนัน เอาหนี้เอาสินมาฝากเมียมาฝากลูกสาวแกโอ้คือสินสอดที่ให้ไปเนี่ยแกก็มาเคลียร์หนี้ส่วนหนึ่งนะครับก็บางละสุดท้ายแกก็ต้องเอาที่ไร่ที่นาเนี่ยไปจ่ายคืนอ่าเจ้าหนี้คือเขามาทวงคือลูกเขยติดหนี้การพนัน แล้วก็เลิกกันโอ้ยลุงตุงนาง คือที่นาของแกเนี่ยมันมีไม่เยอะนะครับแค่ประมาณแปดไร่นี่แหละแกขายเกลี้ยงเลยครับเพื่อเพื่อเอาเงินมา มันแต่งงานมันจดทะเบียนกันนะฮะ แล้วก็มาเคลียร์สินสมรสกันเพื่อให้เป็นไทยเพื่อไม่มีหนี้มีสินน่ะ โอ้โห คือนึกว่าแต่งงานกับลูกเศรษฐีแล้วได้ ได้เงินมาเอามาโป๊ะหนี้แล้วเนี่ยคิดว่าจะหมดกับกายต้องเสียที่ไร่ที่นาไปอีกแกก็เครียดมากแบบ กลับกลายเป็นว่าคือชีวิตแกเนี่ยคือแทบไม่เหลืออะไรเลยลูกก็เลี้ยงแกไปวันๆนะครับเงินที่แกโดนหักก็สูญเปล่าไปเลยคือราชการยุคนี้เขาได้เงินบำเหน็จนะครับเขาได้เงินบำเหน็จ โหดร้ายมาก นั่งง้อยเป็นไก่ง้อย มองไปมองมาลอยมองในบ้านอาจารย์คือเหมือนคนไม่มีสติ นั่งสารมากอาจารย์ก็เลย เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจารย์นั่งดูนะเป็นกรรมอะไรทำไม ทำไมนี่มันพัวพันอะไรอย่างนี้อาจารย์นั่งดูเฮ้ย คือตลอดระยะเวลาสมัยก่อนแกยังไม่ได้เป็น แกยังไม่ได้เป็นต้นศรัทธา ชวนคนมาทำบุญวัดอาจารย์อย่างเดียวนะสมัยก่อนแกก็ทำแต่แกทำวัดอื่น แกก็บอกบุญบอกบุญอย่างนี้แหละแล้วแกสมมุติว่าปีหนึ่งได้เงินหมื่นแปดหรือสองหมื่นเนี้ยแกก็ใส่แกก็ไปทำบุญ แกทำบุญจริงๆนะ แต่แกขอใบอนุโมทนาบุญเนี่ยอ่าเป็นชื่อแกแล้วแกมาลดหย่อนภาษี เป็นชื่อแกคนเดียว กลับกลายว่าตัวแกเนี่ยคือมันพระป่ากฐินเนาะมันแรงเนาะพระป่าทีกฐินทีเนี่ยคือก่อนก่อนมาเจออาจารย์คือแกทำวัดอื่นก่อนนะ และแกก็ต้องมารับใช้หนี้ มันเหมือนกับว่าคือทุกคนที่ทำบุญแกนี่ไม่ได้ไม่ได้อันใบอนุโมทนาบุญแกเป็นหัวหน้า แกเป็นลดหย่อนได้คนเดียว แกต้องเป็นหนี้เป็นสินแทนคนอื่นเขาอะลูกน้องหลอกแก หลอกแกเซ็นค้ำเงินสหกรณ์แล้วก็หนีไปเมืองนอก คนที่สี่นี่ก็หลอกแกซื้อ หลอกแกค้ำปิกอัพอะ คือ statement แต่ละคนไม่มีดีเลยมีหัวหน้าเนี่ย ซี แปด เนี่ยตีนไก่หน้าผากอยู่คนเดียว น่าสงสารสุดๆนะครับน่าสงสารสุดๆเฮ้ยแกแกทำไปด้วยความไม่รู้นะแกทำไปด้วยความไม่รู้อาจารย์ก็เลยบอกวิธีแก้เนี่ย เอาลูกสาวไปไปแต่งงานคือกะว่าจะหมดหนี้หมดสินกับกลายแต่ว่าเออต้องมาหมดที่นาอีกนะครับ เดชะบุญตอนนี้ลูกสาวก็โสดนะฮะลูกสาวก็โสดเลยคือไม่เอาละเบื่อเบื่อลูกคนรวยบ้างมีแต่หนี้สินเล่นการพนัน ถ้าไม่เล่นการพนันก็เล่นเกมในสมองมันมีในสมองมีแค่เนี้ย ลูกเขยปั๊มแก๊สอะ โอ้โห โหดร้ายมากอะโหดร้ายมาก อาจารย์บอกวิธีแกนะครับว่าตัวแกเนี่ยต้องทำบุญออกแรง ทำบุญออกแรงอยู่สามปีแต่แกทำสองปีนะแกแกมาเจออาจารย์เมื่อสองสามปีที่แล้วเนี่ยแกทำสองครั้งแล้ว แล้วเอ่อใครนะพี่สาวแกเนี่ย พี่สาวแกเนี่ยที่ที่ทำที่ทำเกษตรสมผสมแล้วก็เลี้ยงวัวเนี่ยคือเดี๋ยวนี้ แถวอีสานนะครับเลี้ยงวัวส่งจีนอุ้ยรวยมากเลยนะครับคนจีนมารับซื้อวัวพี่สาวมีกระตัง นะครับก็เลย ไปซื้อที่นาคืนมาให้ แล้วก็ให้แกทำแบบ แล้วก็ให้แบบ จ้างคนทำนา และแกให้แกเก็บผลผลิตแล้วก็ไปแกไปเก็บค่าที่ไร่ที่นาเนี่ยให้พี่สาว คือพี่สาวนี่ใจดีมากเลยนะ ซื้อที่นาให้เนี่ยซื้อให้คืนในสิบไร่ แล้วให้แกเนี่ยเก็บค่าเช่าที่นา ของพี่สาวเนี่ยอีกสามสิบไร่มั้ง คือช่วยช่วยดูแลให้คือไม่ทำอะไรคือให้ให้มีอะไรทำจะได้ไม่เครียด แกทำแกช่วยงานวัดกฐินนะครับแกช่วยทำอยู่สองปีเพราะแกนั่งนั่งหงอยนั่งหงอยอยู่แต่ในห้อง นั่งซึมไม่กล้าเจอใครอายคน ไปช่วยงานแกไปเก็บขยะ ลูกน้องเล่าให้แกฟังเล่าให้อาจารย์ฟังนะครับ ลูกน้องเล่าให้อาจารย์ฟังว่าตลอดสองปีมาเนี่ยแกเชื่ออาจารย์นะครับแกไปทำความสะอาดห้องน้ำไปยกโต๊ะไปเก็บขยะ <laughs> ปีหนึ่งอาจารย์ไปสี่ห้างานไปสี่ห้าวัด กฐินนะไปสี่ห้างานสี่ห้าวัด แกทำอยู่สองปี พอทำเสร็จปีที่สองอ่ะคือกฐินมันตุลาเนาะแล้วก็อ่า ธันวาเนี่ยพี่สาวแกซื้อที่นาให้แล้วก็เอาแกมาอยู่ด้วย หาอะไรแกทำไป เดินตรวจ เดินตรวจคุยกับคนงานเก็บพริกพี่สาวทำสวนพริกด้วย เลี้ยงปงเลี้ยงปลาเออมันมีอะไรทำมันไม่มันไม่โรคซึมเศร้าอ่ะ จากคนเธอทำงานทุกวัน ซี แปด นะครับคือหัวหน้าวอร์ดหัวหน้าพยาบาลน่ะคือแล้วต้องมาอยู่เฉยๆเพราะเครียดเรื่องหนี้สิน เออมันได้ดีเพราะการมีอะไรทำนะครับการมีเพื่อนการมีเพื่อนคุยนะครับอาจารย์จะบอกว่า เนี่ยถามว่าเขาบาปไหมคือเขาเขาอาจจะไม่บาปนะครับเขาอาจจะไม่ผิดแต่เขาเขาไม่รู้แต่โชคดีวาสนาที่เขาฟังอาจารย์อยู่ทุกอย่างของเขาก็เลยกลับมาเอ้าอย่างน้อยมีที่สิบไร่ มีที่สิบไร่แล้วก็มีงานทำนะครับแล้วก็อยู่กับพี่กับน้องเอ้าอย่างน้อยก็ยังกลับตัวได้นะครับ ถือว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือชดใช้ไปแล้วนะครับก็ยังเป็นวาสนาดีนะครับที่ที่เขายังคิดได้นะครับคือวันนี้อาจารย์ไม่ได้มาบอกว่าใครผิดใครถูกหรืออะไรนะครับอาจารย์จะบอกว่าคนไหนถ้าตั้งมั่นในพระนิพพาน เศษกรรมเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องไม่งามเนี่ยเราจะคิดเอ้ยเราเคยไหม ถ้าเราเคย ไปช่วยงานกฐินกันเพราะกฐินมันแรง ช่วยเก็บขยะยกโต๊ะล้างจานนู่นนี่นั่น ให้เหงื่อมันออกให้ออกแรงนะครับ สิ่งที่เรากินแรงคนอื่นกิน ภาษีเงินได้จากคนอื่นมาเนี่ย มันจะได้มาลาหายสิ้นทำสามปีนะครับแต่คนนี้เขาตั้งใจทำเขาจบแค่สองปีนะครับกรรมต้องหมดชาตินี้นะครับตั้งมั่นในพระนิพพานโอเคนะครับวันนี้อาจารย์ ให้แง่คิดแค่นี้พอนะครับโอเคนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ